หลวงปู่ทวด หรือที่รู้จักกันในนาม หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในตำนานของประเทศไทย ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างกว้างขวาง ไม่ว่าจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีน มาเลเซีย หรือสิงคโปร์ ท่านเป็นที่รู้จักกันในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ ปาฏิหาริย์และอิทธิฤทธิ์ต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของการปกป้องคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง เชื่อกันว่าท่านยังคงสถิตอยู่และคอยช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ชื่อเดิม หลวงปู่ทวดมีชื่อเดิมว่าปู บางตำนานระบุว่าพ่อท่านปู หรือสมเด็จเจ้าพะโคะ เกิด วันศุกร์ เดือน 4 ปีมะโรง พศ 2125 บางตำนานระบุ พศ 2126 ตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช แห่งกรุงศรีอยุธยา ณ บ้านเลียบ ตำบลดีหลวง อำเภอดีหลวง จังหวัดสงขลา เดิมคืออำเภอจะถิงพระ บิดาผู้ให้กำเนิดคือนายหู และมารดาผู้ให้กำเนิดคือนางจัน ในบางตำนานอาจพบชื่ออื่น เช่น นายจู นางจัน เป็นผู้มีฐานะปานกลาง มีอาชีพทำนา กล่าวกันว่า ขณะที่ท่านยังเป็นทารก และบิดามารดากำลังทำนาอยู่ ได้วางท่านไว้ในเปลใต้ร่มไม้ใหญ่ และเมื่อกลับมาพบว่ามีงูจงอางขนาดใหญ่ขดตัวล้อมรอบเปลของท่านอยู่ บิดามารดาตกใจมาก แต่เมื่อตั้งสติได้ สังเกตเห็นว่างูไม่ได้ทำอันตรายใด ๆ แก่ลูกน้อย และเมื่องูคลายตัวเลื้อยจากไป ก็ทิ้งรอยคราบงูไว้ให้ ซึ่งคราบงูนั้นมีลักษณะคล้ายนาคราช เมื่อนำไปขายก็ได้ราคามาก ถือเป็นสิ่งมงคลและเป็นนิมิตหมายที่ดีของท่าน เมื่อท่านอายุได้ 7 ขวบ ได้เริ่มเรียนหนังสือที่วัดดีหลวง พ่อท่านจวง บางตำนานระบุว่าชื่ออาจารย์จวง เป็นเจ้าอาวาสและเป็นผู้สอนหนังสือให้ เมื่ออายุได้ 15 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดดีหลวง โดยพระอาจารย์จวงเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านมีความใฝ่รู้และเรียนเก่งเป็นพิเศษ สามารถท่องจำและเข้าใจพระธรรมวินัยได้อย่างรวดเร็ว เมื่อสามเณรปูอายุ 20 ปี ก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ และได้ศึกษาพระปริยัติธรรม และภาษาบาลีจนแตกฉาน เมื่อศึกษาที่วัดดีหลวงจนเชี่ยวชาญแล้ว หลวงปู่ทวดได้เดินทางไปศึกษายังเมืองนครศรีธรรมราช ณ วัดศรีหัง บางก็ว่าวัดพะโคะ และต่อมาได้ไปจำพรรษาที่วัดพะโคะ ปัจจุบันอยู่ในอำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ในขณะที่กำลังเดินทางโดยเรือสำเภาจากสงขลาไปกรุงศรีอยุธยา เรือได้เกิดพายุจนต้องจอดเรือที่เกาะแห่งหนึ่ง น้ำดื่มหมดลง ลูกเรือก็อดอยากกระหายน้ำอย่างมาก ในขณะนั้นหลวงปู่ทวดได้แสดงปาฏิหาริย์โดยการนำเท้าข้างหนึ่งจุ่มลงไปในทะเล น้ำทะเลบริเวณนั้นก็กลายเป็นน้ำจืดใสสะอาด สามารถดื่มกินได้ สร้างความอัศจรรย์ใจให้กับลูกเรือและคนบนเรือเป็นอย่างมาก จากเหตุการณ์นี้ท่านจึงได้รับสมญานามว่า หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด เมื่อหลวงปู่ทวดเดินทางถึงกรุงศรีอยุธยา ได้เข้าศึกษาต่อณวัดแคและวัดกุฏิดาว และได้แสดงปาฏิหาริย์และภูมิความรู้ทางธรรมะอย่างมากมาย จนเป็นที่เลื่องลือถึงพระเกียรติคุณของท่าน ในรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช บางตำนานระบุสมเด็จพระเอกาทศรส หรือสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้มีพราหมณ์ลังกาเดินทางมายังกรุงศรีอยุธยา เพื่อให้พระภิกษุไทยแก้ปริศนาธรรมที่ตนนำมา โดยใช้ภาษาบาลีอันยากซับซ้อน ไม่มีผู้ใดสามารถตอบได้ ทว่าหลวงปู่ทวดสามารถตอบปริศนาธรรมนั้นได้อย่างถูกต้อง และแตกฉาน สร้างความเลื่อมใสกับพระมหากษัตริย์และเหล่าพราหมณ์เป็นอย่างยิ่ง ด้วยความสามารถและปาฏิหาริย์ต่างๆ ทำให้พระองค์ทรงเลื่อมใสในองค์หลวงปู่ทวดเป็นอย่างมาก จึงทรงแต่งตั้งให้ท่านเป็น สมเด็จเจ้าพะโคะ บางก็ว่าเป็นพระราชครูโพธิญาณมุนี และนิมนต์ให้จำพรรษาที่วัดราชบูรณะ บางก็ว่าวัดพะโคะ หลังจากพำนักอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาเป็นเวลานาน หลวงปู่ทวดได้ขอพระราชทานกราบทูลลาเพื่อกลับไปจำพรรษาที่วัดพะโคะที่ภาคใต้ ท่านได้บูรณปฏิสังขรณ์วัดวาอารามหลายแห่ง และยังคงแสดงปาฏิหาริย์ช่วยเหลือผู้คนในท้องถิ่น เชื่อกันว่าหลวงปู่ทวดมีอายุยืนยาวมาก บางตำนานระบุถึง 120 ปี ท่านได้มรณภาพที่เมืองไซบุรี ปัจจุบันคือรัฐเคดาประเทศมาเลเซีย อย่างสงบ แต่ก่อนมรณภาพได้สั่งเสียให้ลูกศิษย์นำอัฐิของท่านกลับไปประดิษฐานที่วัดพะโคะที่บ้านเกิดของท่าน แม้ว่าท่านจะมรณภาพไปนานแล้ว แต่เรื่องราวและปาฏิหาริย์ของท่านยังคงเป็นที่เล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน มีการค้นพบอัฐิของท่านในหลายพื้นที่ ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชน
หลวงปู่ทวดได้รับความเคารพศรัทธาอย่างล้นหลามมาหลายศตวรรษ เชื่อกันว่าท่านเป็นผู้มีบารมีสูงส่ง สามารถปกป้องคุ้มครอง ให้ผู้ที่พกพาวัตถุมงคลของท่าน แคล้วคลาดปลอดภัย จากภยันตรายต่างๆ ทั้งอุบัติเหตุ ภัยพิบัติ และคุณไสย ทำให้วัตถุมงคลหลวงปู่ทวด โดยเฉพาะพระเครื่องหลวงปู่ทวด รุ่นต่างๆ เป็นที่นิยมและมีมูลค่าสูงยิ่ง ปัจจุบันมีวัดและสำนักสงฆ์หลายแห่ง สร้างรูปเหมือนและเหรียญหลวงปู่ทวดขึ้นมา เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้บูชา และยังคงการจัดพิธีพุทธาภิเษกเพื่อปลุกเสกวัตถุมงคลของท่านอย่างต่อเนื่อง อันได้แก่ วัดพระโคะ จังหวัดสงขลา สถานที่ประดิษฐานเจดีย์บรรจุอัฐิของหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี เป็นวัดที่ได้รับความเคารพอย่างสูง และเป็นที่นิยมในการสร้างวัตถุมงคลหลวงปู่ทวด วัดดีหลวง จังหวัดสงขลา สถานที่เกิดและบรรพชาของหลวงปู่ทวด บทสวดมนต์บูชาหลวงปู่ทวดที่นิยมใช้กันโดยทั่วไป เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล แคล้วคลาดปลอดภัย มีดังนี้ คาถาบูชาหลวงปู่ทวด ก่อนเริ่มสวดคาถา ให้ตั้งนะโมสามจบเสียก่อน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa สามจบ จากนั้นให้กล่าวคาถาหลวงปู่ทวดดังนี้ Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā สามจบ ความหมายของคาถา ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่เจ้าพระคุณสมเด็จหลวงปู่ทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้มีโชค ซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้า วิธีบูชาและอธิษฐาน เตรียมธูป นิยมใช้ธูปแขก ธูปสีดำ จำนวนเก้าดอก และดอกมะลิสีขาวเก้าดอก ถ้ามี ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งจิตให้สงบ ระลึกถึงคุณความดีและบารมีของหลวงปู่ทวด สวดนะโมสามจบ ตามด้วยคาถา Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā สามจบ หรือเก้าจบ บางท่านอาจสวด 108 จบ เพื่อความเป็นสิริมงคลยิ่งขึ้น แล้วตามด้วยอธิษฐานขอพรตามความปรารถนา เช่น ขอให้เดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดจากอันตราย มีโชคลาภ คุ้มครองจากสิ่งไม่ดี เป็นต้น เคล็ดลับเพิ่มเติม การสวดคาถาหลวงปู่ทวด สามารถสวดได้ทุกวัน หรือก่อนเดินทางไกล เพื่อเป็นสิริมงคลและคุ้มครอง การสวดด้วยความศรัทธาและจิตใจที่ตั้งมั่น จะช่วยให้เกิดพุทธคุณได้อย่างเต็มเปี่ยม การทำบุญ ถือศีล ปฏิบัติธรรมควบคู่ไปด้วย จะยิ่งเสริมบารมีและอานิสงส์ให้แก่ตนเอง